เป็นอาทิตย์แล้วก็นอนไม่หลับหรอกไม่มีใครนอนหลับ
อ่าฮะ
ออกมาก็โล่ง
ที่ผ่านมาเนี่ยพิเศษกรุงเทพนะบางขวางไปกลับไปกลับนี่บางขวางประมาณ4รอบ
ครับ
นะแล้วก็คลองเปรมเรือนจำคลองเปรมแล้วก็บำบัด
ครับ
พิเศษแล้วก็เรือนจำสงขลาแล้วก็เขาบินนะทั้งหมดเป็น6เรือนจำนะแล้วเรากลับมาดูโทษนะที่เขา2ประหาร1ตลอด16แล้วก็14ปี6 นะสุดท้ายบางการเป็นอยู่นะใน6เรือนจำบางติดทั้งหมดเนื้อเลยทั้งหมด
ครับ 14 ปี4เดือน
นี่นะฮะเป็นเลิกดาวโจรที่เชื่อได้เลยนะว่าต่อให้คนทั้งคุกเนี่ย มาทำอย่างบางผมว่าน่าจะทำไม่ได้มันเป็นดวงอะไรที่มันขึ้นตลอดในการที่ใช้ชีวิตในคุกนะฮะสิ่งที่ควรที่จะโดนตัดชั้นโดนตัดบรรลดโดนทำโทษก็ไม่โดนตอนนี้บางก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว
ครับไม่ลืมอาชีพตัวเอง
คือ
ดูแลรับรถทัวร์ให้เด็กๆได้ทำมาหากินกัน
ทำอาชีพที่เราเคยทำนะก็การ
ให้คนในชุมชนเรามีรายได้มีอะไรกันไปแบ่งปันกันไป
รอบนี้นะบางมัดออกมานะถ้าคนอยู่